ลักษณะโหงวเฮ้งคนโหดที่ขาดสตินะคะ อยากให้ทุกคนนะคะสังเกตลักษณะใบหน้าดังนี้นะซินแสจะให้ความรู้ไว้ห้าประการนะคะคือหนึ่งเลยนะคะ ลักษณะของวังชีวิตหรือระหว่างคิ้วเนี่ยนะคะ แคบหรือสั้นเกินไปนะคะคำว่าแคบหรือสั้นเกินไป เราวัดที่สองนิ้วมือทาบไปตรงบริเวณระหว่างคิ้วนะคะ ระหว่างคิ้วที่แคบเกินไปหรือแคบประมาณหนึ่งนิ้วมือบ่งบอกถึงเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวจนเกินไปนะคะ บางครั้งมองแต่ตัวเองจึงบางบางครั้งเนี่ยถ้ามีอะไรมากระทบเนี่ยอาจจะอารมณ์ปี๊ดง่ายเนาะอันที่สองนะคะเป็นคนที่ไม่สนกฎเกณฑ์ใดๆเลย ก็คือบริเวณระหว่างคิ้วกว้างเกินสองนิ้วมือและก็กว้างเกินสามนิ้วมือจนเกินไปบ่งบอกถึงไม่สนใจกฎเกณฑ์กฎระเบียบใดๆก็มีโอกาสจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ ต่อมานะคะลักษณะของคิ้วนะคะคิ้วคือนางคุ้มภัยนะคะอย่างที่บอกเอาไว้แล้วก็เป็นตำแหน่งดาวพฤหัสคิ้วที่สั้นเกินนะคะหรือคิ้วที่ไม่ปกคลุมใบตาคือดาวพฤหัสไร้กำลังดาวพฤหัสไร้กำลังดาวคุณธรรมจะอ่อนแอก็มักจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะบางครั้งถูกกระตุ้นด้วยโทสะความโกรธเนี่ยก็มักจะระเบิดได้ง่ายหรือบางครั้งมีความเครียดนะคะอาจจะทำอะไรพลาดพลั้งไปหรือเป็นอะไรคดีที่อุกอาจก็สามารถจะเป็นได้ค่ะต่อมานะคะลักษณะของคิ้วนะคะคิ้วที่เรียงยาวสวยงามเป็นคิ้วที่เป็นมงคลแต่ถ้าคิ้วที่พันกันไปมานะคะแล้วหรือไม่ก็คิ้วที่ชี้ฟ้านะคะก็คือคิ้วตั้ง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 นะคะขึ้นชี้ที่หน้าผากบ่งบอกถึงนะคะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและตำแหน่งของ เหนือคิ้วสองนิ้วมือเองเนี่ยนะคะเป็นตำแหน่งเนินโชคลาภคุณธรรมดังนั้นนะคะคิ้วที่ชี้ฟ้านะคะหรือคิ้วที่ตั้งๆนะคะจะทำลายเนินโชคลาภคุณธรรมจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหรือบางครั้งเนี่ยไม่สนใจกฎเกณฑ์ใดๆก็มีโอกาสที่จะนะคะเกิดโทสะจริตได้ง่ายเวลามีสิ่งเร้ามากระตุ้นหรือเกิดความเครียดเนาะอันนี้ก็พูดตามหลักวิชาค่ะต่อมานะคะลักษณะของจมูกคือตัวตนหรืออัตตาก็คือการแสดงออกนั่นเองนะคะใครที่จมูกคมจมูกแหลมหรือบางครั้งจมูกมีเนื้อน้อยแล้วก็เป็นแท่งกระดูกนะคะจมูกที่เป็นแท่งกระดูกแบบคมๆนะคะหรือจมูกแบบสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเช่นกันเพราะธาตุไฟค่อนข้างสูงนะคะก็จะเป็นคนที่ทำอะไรหุนหันพลันแล่นหรือบางครั้งเกิดโทสะจริตมีความเครียดหรือมีใครมาด่ามีใครมาสาปมีใครมาว่านะคะก็จะ ไม่สามารถอดทนอารมณ์ได้ก็มีโอกาสจะก่อคดีอุกอาจได้ง่ายถ้าเกิดการยั่วอารมณ์หรือควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะและที่สำคัญลักษณะของดวงตานะคะใครที่ดวงตาลอยบนนะคะเปิดสามด้านนะคือตาขาวสามด้าน ตาดำลอยบนหรือลงล่างอันนี้เรียกว่าตาไฟต่ำและตาไฟสูงนะคะนี่พูดตามหลักวิชาเนาะไม่ดราม่านะคะก็จะมีโอกาสที่จะไอ้นี่ได้ง่ายนะคะ มีโอกาสที่จะอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนได้ง่ายหรือมีความแย่งชิงค่อนข้างสูงดังนั้นนะคะหลักการในการดูคนประมาณนี้แต่อย่างไรก็ตามอย่าใช้วิชาโหงวเฮ้งในการตัดสินคนแต่จงใช้ในการประเมินคนนี่แหละค่ะคนเรียนวิชาอย่างถูกต้องนะคะ